ลูกวัวชาโรเล่อายุ1วันหัดกินน้ำด้วยตัวเอง มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า หลังคลอดแล้วลูกวัวเรามีวิวัฒนาการไปถึงไหน ก็อันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะคะ วันแรกก็ลูกวัวของเรา ค่อนข้างตัวใหญ่ แข้งขาใหญ่ แต่ว่าน้องค่อนข้างที่จะร้อนและหอบง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลูกวัวของเราหัดกินน้ำเขามีปฏิกิริยาแบบไหน ลูกวัว ของเราที่ว่าหัดกินน้ำอยู่เราจะไม่ได้สอนน้องนะคะ น้องจะค่อยๆเอาตรง ปลายคางหรือตรงปลายปากของน้องแตะลงไปในน้ำเพื่อที่จะสัมผัสดูว่ามันเป็นยังไง ก็มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์เนาะที่จะเรียนรู้ น้องวัวตัวนี้อายุแค่1วัน เราจะคอยยืนดูน้องห่างๆนะคะ เพราะว่า ดูว่าน้องวัวจะกินน้ำได้ไหม เราจะไม่ไปจับน้องจุ่มน้ำเพื่อที่ว่าจะให้น้องกินน้ำแต่ว่าเราจะยืนดูอยู่เงียบๆว่าน้องจะหัดกินน้ำแบบไหน ก็นี่ก็เป็นแค่อายุแค่1วัน น้องก็จะมีอาการร้อนหอบเพราะว่าอากาศร้อนนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมากเราจะต้องเฝ้าดูลูกวัวบ่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้น้องเกิดอาการหอบและร้อนจนช็อกอาจเสียชีวิตได้